วันนี้จะมาเผยแพร่ Zero นะครับ หรือ Linux ให้กับเพื่อนคนหนึ่ง โดยใช้โน้ตบุ๊ก Dell Verto 1320 Series อันที่ 3 ครับ กดอันที่ 3 CPU Core 2 Duo นะครับ ฮาร์ดดิสก์320 แรม2 กิก การ์ดจอ on board นี่ก็รอเข้าหน้าจอ เป็นกวิน2ตัว ตอนนี้ก็ตรวจหา wireless ไม่เจอ อยู่นอกเครือข่าย กันเยอะยาว ครับ
พิมพ์ password
root ครับ R R O ไม่ใช่ครับ root ครับ root ก่อนครับ
พี่รู้ก่อนนะครับ
ครับ R O O T ครับ
โอเค
Enter ครับ แล้วก็ love 4 Linux ครับ L O V E C ครับ L I L I N U X N U U X นะแล้วก็ start x ครับ S T A R T X T ครับ X X X
โอเค
Enter ครับตอนนี้ก็เข้าแล้วครับ เข้าสู่ Linux อย่าง เดี๋ยวให้มันรันกันครับแป๊บหนึ่งครับใจเย็นครับ ปิดไปเลยครับตัวนี้มันดีเทคไม่เห็น อะไรสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวเราสักครู่ครับให้มันขึ้นหายก่อนครับ โอเคครับเดี๋ยวพิมพ์ zx3 ครับเรียงมาเลยครับ zx3 ตรง x s c ครับ c ครับ zxc 3ครับมา enter ครับ ปิดไปครับไอ้นั่นปิดไปโค้ดไปก่อนครับตัวนั้นนะ แล้วพิมพ์ d colon ครับ d colon ยก colon enter ครับแล้วก็ zxc อีกทีครับ x 4 enter ครับ อันนี้ก็ เข้าเพลงเพชรในตม Enter ลองพิมพ์เพลงดูครับ เพชรในตม ใน ต่อเต่า Enter ครับ ชึบ delay หน่อยครับ ตัดเสียงนิดนึงครับ
โอเค
โอเคครับผม
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ